ศึกไทยลีก1เนี่ยจ่าฝูงก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ยังไร้พ่าย ตัดภาพมาที่ไทยลีก2จ่าฝูงก็ยังคงไร้พ่ายเช่นกันนะคะนั่นก็คือทีมราษีไศลนั่นเองไปดูผลงานล่าสุดของพวกเขากันค่ะที่สามารถเปิดบ้านชนะปัตตานีไปได้3-2ค่ะฟุตบอลไทยลีก2 matchday ที่ 9 ของฤดูกาลนะคะจ่าฝูงราษีไศลยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับปัตตานี FC ทีมอันดับสุดท้ายของตารางที่มีผลงานไม่ชนะใครมา 4 นัดติดต่อกันเกมนี้ปัตตานีต้องเดินทางมาไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตรนะคะเพื่อมาแข่งกับทีมราษีไศลเกมก็เริ่มมาเพียง 5 นาทีเจ้าบ้านราษีไศลออกนำปัตตานี1-0จากจังหวะสมยศพงษ์สุวรรณยิงไปติดเซฟก่อนที่ณัชนนท์ยงสกุลจะวิ่งมาซ้ำดาบ2เข้าไปนะคะ พอท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 45 แนวรับของปัตตานีก็กะจังหวะบอลตกพื้นพลาดค่ะทำให้โดนณัฐพลยงสกุลตัดบอลได้ก่อนจะไหลบอลต่อให้อัลเบโตกูเวียยิงเข้าไปให้ราษีไศลขยับนำเป็น2-0ค่ะ
เป็นจังหวะที่แนวรับของทางปัตตานีพลาดนะครับ
ก็เป็นจังหวะ นี้นะคะ
ก็เลยทำให้ถูกราษีไศลเนี่ย ขึ้นเกมไปแล้วก็ ใจกว้างพอครับที่จะเปิดบอลให้กับทางอัลเบโตกูเวียยิงเข้าไปแบบ ง่ายๆนะครับ เอียงตัวแล้วก็ยิงด้วยซ้ายบอลไปที่เสาสองเข้าไปครับ
พอครึ่งหลังก็ยังได้เห็นประตูอีกหลายประตูเกิดขึ้นนะคะ อย่างในนาทีที่ 57 ค่ะราษีไศลก็ขยับนำเป็น3-0จากจังหวะเตะมุมณัฐพลยงสกุลเทคตัวโหม่งบอลเข้าประตูไปนะคะแต่ว่าปัตตานีก็ได้เฮบ้างค่ะในนาทีที่ 72 นะคะ จากการโหม่งของเอกชัยสำเรค่ะ
เอกชัยสำเร็จก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ผ่านวงการฟุตบอลไทยมายาวนาน แล้วก็ยังคง ค้าแข้งอยู่นะครับ ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดเหมือนกับทางเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ
หลังจากนั้นนาทีที่ 82 นะคะปัตตานีก็ขยับไล่มาเป็น2-3จากการยิงของชูคิดวันประเภาค่ะ เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะคะทำให้จบเกมราษีไศลยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะปัตตานี FC ไป3-2ราษีไศลรั้งจ่าฝูงต่อผลงานผ่าน 9 นัดมี 11 คะแนนแล้วก็ยังไม่แพ้ใครนั่นเองค่ะส่วนปัตตานีรั้งบ๊วยของลีกต่อไปจริงๆแล้วเกมนี้เขาก็พยายามฮึดอย่างดีที่สุดแล้วนะมีลุ้นที่จะแบ่งแต้มออกไปได้ด้วยนะคะแต่ว่าจากผลงานของเกมนี้ที่แพ้ไป2-3เนี่ยทำให้แข่ง 9 นัดมีเพียง 7 คะแนนและเวลานี้ปัตตานียังไม่ชนะใคร 5 นัดติดต่อกันค่ะส่วนผลคู่อื่นๆนะคะในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมตราด FC เปิดบ้านแพ้โปลิสเทโร FC ไป1-2หนองบัวพิชยา FC เสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ด1-1และแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้บางกอก FC ไป1-2ค่ะ เราทราบกันแล้วนะคะว่าจ่าฝูงคือราษีไศลยูไนเต็ดที่ตอนนี้มี 21 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ก็คือชัยนาทฮอร์นบิลที่มี 16 คะแนนใกล้เคียงมากๆกับอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 อันดับที่ 5 ยาวไปจนถึงอันดับที่ 8 เลยนะคะ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยมีอยู่ 13 คะแนน จริงๆแล้วพัทยายูไนเต็ดอันดับ 9 ก็ไม่ได้น้อยหน้า ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 11 คะแนนค่ะ ส่วนโซน ที่ท้ายตารางนะคะสุ่มเสี่ยงแก่การตกชั้นเนี่ยตอนนี้ยังผ่านไปเพียง 9 นัดเท่านั้นนะคะยังมีเวลาให้ได้ฮึดเพราะว่าคะแนนถ้ามองขึ้นไปข้างบนยันอันดับ 9 ก็ไม่ได้ห่างกันมาก เพียงแต่ว่ายังเกาะติดกันอยู่เลขตัวเดียวเนี่ยมีอยู่ 4 ทีมนะคะก็คือปัตตานี FC เนี่ยทีมบ๊วยของตารางมี 7 คะแนน อันดับ 17 บางกอก FC มีอยู่ 8 คะแนน อันดับ 16 นครปฐมยูไนเต็ดมีอยู่ 9 คะแนน และอันดับที่ 15 ตราด FC มีอยู่ 9 คะแนนค่ะ